กด1เปิดประตูดวง ชาววันอาทิตย์ 22 จนถึง 28 สิงหาจ้ะ เพียงนะคะ ได้ไพ่อัศวินดาบ สัปดาห์นี้จะหงุดหงิดหงุดหงิดนิดนึงนะ จะใจร้อน ใครทำอะไรก็ขัดใจ ใครมีปัญหาเรื่องความดันระวังความดันขึ้น ใครเตรียมตัวไม่ค่อยพร้อม หรืออยู่ดีๆ แบบไม่ได้วางแผนอะไร บางทีมันจะมี feel ปุบปับ บางทีก็หงุดหงิดแบบไม่มีเหตุผล บางทีก็มีเหตุต้องทำนู่นทำนี่แบบ เสียไม่ได้อะห้ามใจร้อนนะไพ่ใจร้อนอะมองภาพภาพอธิบายทุกอย่าง คุณอารมณ์แบบนี้ไหม ลูกก็ขัดใจ เพื่อนก็ขัดใจ คนก็ขัดใจ อยากจะรู้อะไรบางอย่าง แต่เขาไม่รู้เขาไม่บอก อยากจะเข้าประตูบานนี้เข้าไม่ได้จ้ะ ใจเราก่อนนะ แต่ว่าไพ่ใบนี้ดียังไง ดีตรงที่จริงๆ คุณมีวาทศิลป์ดี คุณมีคนเมตตา ถ้าไม่อารมณ์เสีย ถ้าไม่ใจร้อน ถ้าไม่ปากไว โอเคนะ บางทีปากก็ทำร้ายเราได้ด้วยเหมือนกัน เนาะ พูดไม่คิด พูดเอามัน หรือพิมพ์เอามัน บางทีก็พังได้ ขอบคุณคุณบงกฎจ้า นะคะ ประตูเงินเปิด ผู้ชาย support อยู่ข้างๆ ยังไงจ๊ะ มีสายเปย์มาเปย์ มีคนมา support หรืออยู่ดีๆสัปดาห์นี้มีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานปุบปับให้ต้องไปจัดการต้องไปทำ เงินก็ต้องรีบไปอะเนาะ ถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย จะทำอะไรกับหน่วยงานไหนก็ตามเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทอง หรือใครจะจ้างอะไรรีบจ้ะ รับเงินไว้ก่อน เปิดกระเป๋ารับเงิน โดยเฉพาะช่วงวันที่ 22 ประตูเปิด นะคะ 23 ประตูเปิดไหมเปิดจ้ะ แต่เป็นการเปิดแบบเซ็งๆ feel อารมณ์ช่วงนี้เบื่อๆ อยากรู้อะไรไม่ได้รู้ อยากได้อะไรไม่ได้ อยากทำอะไรไม่เป็นไปตามที่เราคิด อย่าลืมของนะ แต่หลายๆคนเป็นจังหวะของการปลีกวิเวก ไพ่แบบนี้ปลีกวิเวก ไปถือศีลไปป่าไปเขาไปพักร้อนไปพักใจ หรืออยู่กับตัวเองเงียบๆที่บ้านก็ได้ไม่อยากจะสุงสิงกับใคร มันเป็น feel แบบเบื่อๆเซ็งๆอ่ะ นะคะ เป็นตำแหน่งคุณพ่อด้วย ถ้าคุณพ่อเสียแล้วท่านเปิดประตูสู่ สิ่งดีๆ ทำบุญแบ่งบุญไปให้ท่านเยอะๆเนาะ นะคะ เนาะ แต่ถ้าเป็นหัวหน้าบางทีช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยสนใจเราสักเท่าไหร่ บางทีหัวหน้าลาพัก งานต้องเป็นของฉันหรือเปล่า ประตูคนที่เรารักปิด คนที่เรารักหมายถึงแฟนก็ได้นะจ๊ะ ตำแหน่งเดทเนี่ยบางทีแฟนป่วย แฟนอยู่ไกล เลิกกับแฟนนะคะ ห่างไกลกัน มีปัญหา บางทีแฟนมีปัญหาเรื่องสุขภาพ บางทีแฟนอาจจะตกงาน นะคะ นะ ถ้ามีปัญหากันอยู่ในเรื่องของความรักสัปดาห์นี้เวลาตำแหน่งแฟนไม่ดีแล้วตำแหน่งเราได้ไพ่หงุดหงิดหัวใจเนี่ยต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรัก บริวารลูกเต้าเรื่องที่ผ่านมาถือว่าโอเค ในนี้มันบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนธุรกิจใหม่ เปลี่ยนสังคมใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ นะคะคุณเป็นที่ยอมรับใน step หนึ่งอะเนาะแต่ที่เหลืออยู่เวลาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนงานเปลี่ยนสังคมถ้าต้องเปลี่ยนบ่อยๆก็เหนื่อยนะ นะคะ เนาะบางทีแบบเปลี่ยนงานบ่อยอ่ะมันเป็น feel ที่แบบว่าอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีบางทีมันอยู่ที่เราหรืออยู่มันมีปัญหามาจากองค์กรหรือเปล่าถ้ามีปัญหามาจากเราเนี่ยบางทีย้ายไปอยู่ที่ไหนมันก็เหนื่อยเนาะฉะนั้นต้องอดทนด้วยเหมือนกันถ้าย้ายมาแล้วเรื่องงานหรือย้ายชีวิตแบบไหนก็ตามลูกเต้าทำให้ชื่นใจนะสัปดาห์นี้บางคนจะต้องรีบเร่งไปงานของลูกของเต้ามีเรื่องลูกเต้าให้ต้องจัดการนะคะเนาะได้ไพ่ Devil มาในตำแหน่งวันที่24 24ประตูเปิดถามว่าเปิดไหมเปิดสัปดาห์นี้ได้ไพ่ Devil มีคนพูดถึงคุณในทางไม่ดีนะหรือพูดถึงในสิ่งที่คุณทำอะไรเอาไว้บางอย่างซุบซิบอยากรู้นะคะอันนี้มีศัตรู เนาะศัตรูเนี่ยบางทีไอ้ที่คิดว่าร้ายอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ร้ายหรือไม่ได้ทำร้ายคุณก็ได้นะ เนาะมิตรบางทีเนี่ยมิตรในที่มืดเนี่ยน่ากลัวโดยเฉพาะมิตรที่อยู่ใกล้ตัวคนที่ให้คำแนะนำหรือพูดทำให้คุณสับสนหรือพูดทำให้คุณหลงผิดหงุดหงิดง่ายบางทีก็เป็นชนวนทำให้คุณพังกับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะคะสัปดาห์นี้ระวังถูกหลอกตำแหน่งคุณแม่ไม่ค่อยดีบางทีสุขภาพของคุณแม่ต้องระวังด้วยสุขภาพของคุณในช่วงสัปดาห์นี้แขนขาร่างกายเหมือนมันจะตึงๆเหมือนจะมีปัญหาบางคนมีปัญหาเรื่องหัวเข่าสายตาอย่างเบาๆแค่กล้ามเนื้ออักเสบแต่ระวังมันจะเรื้อรังถ้าไม่ดูแลตัวเองให้ดีนะคะเนี่ยสงสัยจะป่วยไหมเนี่ยคิดเรื่องเงินจ้ะไพ่แบบนี้บางทีคิดเรื่องเงินคิดเรื่องค่าใช้จ่ายบางทีก็กังวลเรื่องสุขภาพเนาะบางทีก็คิดเบื่ออยากจะออกจากงานหงุดหงิดหัวใจนะเรื่องผลประโยชน์สัปดาห์นี้บางทีอาจจะคุยกันไม่ค่อยลงตัวนะห้ามเปลี่ยนงานถ้ายังไม่ได้ออกจากงานนะและโดยเฉพาะใครที่ยังไม่ได้งานใหม่ๆหรือถ้าเทียบแล้วอ่ะ มันไม่ดีกว่าที่เดิมก็อย่าไปเลยตำแหน่งบ้านดีกำลังจะจัดบ้านใหม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ซื้อของใหม่เข้าบ้านแต่บางคนก็เป็น feel แบบว่าอยู่ดีๆทีวีก็เสียตู้เย็นก็เสียมันก็ต้องซื้อของใหม่แต่บางคนก็จะเปลี่ยนโซฟาใหม่หรือบางคนเปลี่ยนวิวใหม่หรือเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ใหญ่กว่าเดิมอ่ะไม่รู้ว่าดวงคุณเป็นแบบไหนแต่ถือว่าเป็นจังหวะดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีสัปดาห์นี้มีงานเลี้ยงหรือมีงานปาร์ตี้อาจจะเป็นที่บ้านคุณก็ได้หรือต้องออกงานโดยเฉพาะช่วงวันที่25 ประตูเปิด นะคะ20เดี๋ยวนะ25ประตูปิด26 26ประตูเปิด27ประตูเปิด28ประตูปิด สัปดาห์นี้ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังดีกว่าเนาะ วันที่ประตูปิดระวังให้ดีสัปดาห์นี้คุณมีดวงทะเลาะนะ ทะเลาะกับคนอื่นทะเลาะกับเรื่องไม่เป็นเรื่องทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะหน้าเฟซไม่ปะทะกันตรงๆก็มีสำหรับบางคนอ่ะเนาะ นะคะมีดวงห่างไกลกับแฟนจริงอันเนี้ยแต่ก็เป็นจังหวะที่จะกลับมาง้อกันได้ถ้าคุณไม่ใจร้อนนะคะสัปดาห์นี้พูดถึงเรื่องรักก่อน นะความรักสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องหึงหวงหรือไม่เข้าใจกันเพราะคนอื่นแต่ถ้ารักเพราะผลประโยชน์บางทีก็จะขัดใจกันในเรื่องของผลประโยชน์เธอไม่เอาใจฉันเธอไม่ให้ฉันนะคะเนาะใครมีปัญหาเรื่องรักแทรกรักซ้อนเหนื่อยหัวใจนิดนึงแต่ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรและเอาแต่ใจสัปดาห์นี้วุ่นวายอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะ คนมีคู่ ถนอมน้ำใจให้มากอย่าชวนทะเลาะ <laughs> นะคะ คุณหันหลังให้แฟนแฟนหันหน้ามาทางคุณแต่ก้มลงต่ำหมายถึงว่าเขากำลังคิดทบทวนเหมือนกันและคุณก็อาจจะใจร้อนอย่าไปฟังคนอื่นความในอย่าเอาออกความนอกอย่าเอาเข้าอย่าเอาไฟเข้าบ้านอย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาทำให้คนที่บ้านทะเลาะกันต้องบอกตัวเองแบบนี้เนาะ เพิ่งเข้ามาค่ะดูวันอะไรคะตอนนี้ดูวันอาทิตย์จ้ะดูตั้งแต่วันที่22จนถึง28เนาะ นะแล้วก็ คนวันอาทิตย์เนี่ย จะมีเสน่ห์ ไอ้หน้าหงิกหน้างอเนี่ยบางทีก็ดูมีเสน่ห์ไอ้พูดแรงๆบางทีก็มีคนชอบแต่เบาๆลงสักหน่อยก็ดีมันจะได้ดูอ่อนโยนอ่อนหวานโดยเฉพาะสาวๆสัปดาห์นี้คุณจะมีคนเข้ามานะ มาทั้งสายเปย์มาทั้งสายล้วงทรัพย์คุณเนี่ย บางคนเนี่ยมีครอบครัวแล้วมาชอบเราพร้อมเปย์ให้เราขอให้เราอยู่กับเขาเถอะ อยู่ที่ชอบเนาะ คนโสดจะมีคนเข้ามาดูให้ดีนะแอบกลัวจังเลยว่าเขาจะมาเพราะผลประโยชน์แอบกลัวจังเลยว่าเขาจะเจ้าชู้ มีแต่คนเกลียดใช่ไหมมันยังไงกัน <laughs> นะคะแต่ไพ่มันก็ขึ้นมานะบางทีคำพูดเราอาจจะแรงด้วยหรือเปล่า คำพูดเราแรงคนเขาก็คิดนะ ต่อให้เราจะบอกว่าเราคิดหรือไม่คิดเราพูดเพราะจริงใจหรือไม่จริงใจก็แล้วแต่แต่บางทีถ้าเราเป็นบ่อยๆอ่ะบางทีเขาก็หมั่นไส้บางทีเราอาจจะหงุดหงิดง่ายใจร้อนด้วยเพราะฉะนั้นใจเย็นเนาะในนี้มันขึ้นเลยว่าทะเลาะคนอื่นไม่เข้าใจ <laughs> นะคะความรักเนี่ยคนมีคู่พี่หวานจะบอกว่าถนอมน้ำใจแต่คนโสดเนี่ยดูให้ดีคนที่เข้ามาในช่วงนี้เนาะจะมีเรื่องวุ่นวายนะระวังตบตีกันโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่อง รักแสกรักซ้อนหรือไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะบางทีไปยุ่งเรื่องของเพื่อนก็ทะเลาะกันก็มีนะคะวันจันทร์การเงินรอก่อนนะคะมาต่อนะคะนะมาต่อเรื่องของสุขภาพสุขภาพบอกไปแล้วเส้นยืดเส้นตึงเนาะมาต่อเรื่องประตูงานสัปดาห์นี้ประตูงานถือว่าเปิดนะหลายๆคนจะได้ข่าวดีเรื่องงานจะได้ข่าวเรื่องคนชักชวนไปทำนู่นทำนี่แต่ระวังในเรื่องของผลประโยชน์คนทำงานประจำคนที่ต้องเกี่ยวพันหรือต้องไปเจอคนเยอะๆสัปดาห์นี้จะมีเรื่องหงุดหงิดวุ่นวายเราอาจจะไปทะเลาะอะไรกับเขาด้วยก็ได้อย่าไปเคลียร์ปัญหาให้ใครนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นอะไรต้องนิ่งๆใจเย็นๆหน้าที่ของเราคือปลอบประโลมเขาให้เขาใจเย็นๆนะคะมีใครมาพูดอะไรใส่ไฟอะไรใครก็อย่าปากไวอย่าใจร้อนอย่าพูดก่อนหรืออย่าไปโพสต์กระทบกระทั่งด่าใครเพราะความสัมพันธ์มันจะกลับมาไม่เหมือนเดิม เนาะบางทีมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วแหละเพราะคุณอาจจะไม่คิดที่จะเหมือนเดิม นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นนะจะบอกว่านิ่งเสียตำลึงทองเพราะว่าคนรักเขามีคนเกลียดเขาก็พร้อมจะสมน้ำหน้าเรานะคะนะดูดวงวันอังคารบ้างจ้ะดูสิจ้าตัวเองนะคะอาทิตย์จันทร์อังคารยาวไปจนถึงวันเสาร์เลยรอฟังนะคะประตูเงินเป็นยังไง ประตูเงินปิด สัปดาห์นี้หลายๆคนจะมีปัญหาทะเลาะวุ่นวายกับคนอื่นเรื่องเงินหงุดหงิด เรื่องเงินว่าอย่างนั้นเถอะบางคนอาจจะเสียเกี่ยวกับซ่อมสุขภาพบางคนต้องระวังถูกหลอกการลงทุนอะไรเสี่ยงๆไม่เหมาะ ซื้ออะไรที่ยังไม่ควรซื้อซื้ออะไรเพราะใครเครียดก็ไม่ควรด้วยเหมือนกันนะคะมีดวงเป็นหนี้เพิ่ม กู้ได้ยืมได้ถ้าติดขัดมีปัญหาแต่มันอีลุงตุงนางนะคะนะสัปดาห์นี้เผลอๆหลายๆคนเนี่ยจะไปทำฟันด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เอาเป็นว่าต้องระวังเรื่องเงินเงินทองทองค่าใช้จ่ายจะจ่ายเยอะมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงวันที่24กับ25นั่นแหละการทะเลาะขัดแย้งระวังมากเป็นพิเศษคือช่วงวันที่28วุ่นวายเรื่องคนเบื่อเซ็งปัญหารุมเร้าระวัง24 25เอาเป็นว่า3วันนี้เป็นวันที่แบบหายใจเข้าลึกๆมันอาจจะวุ่นวายเนาะพยายามใจเย็นแต่อึดอัดใช่ไหมพี่หวานจะบอกว่าเวลาหงุดหงิดอะไรก็ตามเนาะแทนที่เราจะไปด่าไปพูดเราเอาหนังสือสวดมนต์สักเล่ม มาสวดมนต์แต่ถ้าไม่ชอบสวดมนต์ยาวๆภาวนาพุทโธพุทโธหรือท่องคาถา เมตตาของหลวงพ่อโตก็ได้เมตตาคุณนางอรหังเมตตาให้เจริญเมตตาเข้าไว้เนาะ การเจริญเมตตาเนี่ยเป็นการช่วยตัวเองเนาะบางทีก็แผ่เมตตาไม่โกรธเขาเราก็ได้อานิสงส์คือเราก็จะใจเย็นขึ้นทำบ่อยๆแรกๆจะไม่ค่อยโอเคแต่หลังๆจะโอเคมากขึ้นทำฟันหมอนัดเย็นนี้คุณยุพินโอเคค่ะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับการทำฟันเนี่ยเอาเงินไปเสียที่ควรที่จะจำเป็นก็โอเคนะคะมาต่อนะคะระวังเรื่องวุ่นวายนะโชคเป็นยังไงนะคะโชคสัปดาห์นี้ถือว่าพอมีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะสื่อมาจากความฝันนะคะโชคเด่นประตูเรื่องเงินเรื่องทองเปิด เด่นมากช่วงวันที่22นะคะ24 26 27วันเสียเงินเนี่ยน่าจะเนี่ยช่วงวันที่25เนี่ยเด่นมากช่วงเสียเงินนะซ่อมรถซ่อมสุขภาพซ่อมนู่นซ่อมนี่มันเป็นการซ่อมอ่ะไม่รู้คุณจะซ่อมอะไรเครียดเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าสู้จ้ะเหนื่อยนิดนึงสัปดาห์นี้โดยเฉพาะเรื่องเงินทองไพ่อนาคตไกลๆมาเป็นไพ่พระ จะมีคนช่วยจ้ะจะร้ายจะดีก็มีคนช่วยยังจะร้ายจะดีก็มีคนรักแต่ถ้าจิตใจไม่ดีเข้าหาพระเข้าหาธรรมะธรรมโมนะช่วงนี้ถ้าจิตใจไม่ดีอะนะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนน้ำตาล เหลืองการทำบุญเสริมดวงไหว้พระไหว้เจ้าอย่าไปขออะไรท่านเยอะ นะคะไหว้พระไหว้เจ้าทำให้ใจเราบริสุทธิ์พยายามแบ่งให้เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆจะดี นะไพ่สองใบนี้มาประกอบกัน เดวิลซาตานเนี่ยความหงุดหงิดความโลภจะทำให้เกิดปัญหาถ้าทำบ่อยๆจะส่งผลกระทบไม่ดี นะบางทีจะทะเลาะกันเพราะ เรื่องซุบซิบนินทาเพราะเรื่องให้ร้ายป้ายสีว่าคนอื่น นะจ๊ะแต่บางทีหลายๆคนก็วุ่นวายเพราะผลประโยชน์เพราะความไม่ถูกต้อง ตามนั้นไพ่ไม่ดีแบบนี้หายใจเข้าลึกๆนะคนรักก็มีคนเกลียดก็พร้อมแช่งแล้วก็พร้อมยุยงส่งเสริมทำให้เราเดินทางผิดนะจ๊ะห้ามเอาเงินไปฝากใครลงทุนห้ามให้ใครหยิบยืมเป็นอันขาดประคองตัวเองไปก่อนสัปดาห์นี้นะคะ1 5 152จ้ะเลขของคุณนะคะอ่ะครบพี่หวานทายครบเนาะเอ๊ะฉันทายเร็วไปไหมดีแล้วแหละใช่ไหมนะคะอ่ะชาววันอา